Copper Golem โอเค Copper Golem เอาล่ะเดี๋ยวผมขอสร้างโลกเรียบๆเป็น peaceful แล้วก็โลกเรียบๆโลกเรียบๆโอเค เอ่อ The Void เออ ดี ที่สุดก็แล้วกัน ไม่ โอ้จบ เอาล่ะ ก็ ขอแค่กดเข้าเกมใหม่ครับเพราะวันนี้ผมแค่คิดว่าจะมาสร้างปราสาทนะ ไอปราสาทที่ผมสร้างไว้แต่ตอนนี้ผมได้เห็น ผมได้เปิด experiment ดูแล้วผมก็ได้เจอกับ สองไอ copper ไอ โอเคเข้ามาแล้วผมก็ลืม เอาล่ะไหนเปิดกระเป๋าดูหน่อยสิ มันจะอยู่หน้าไหนกันนะ นี่ผมเอามาผมใส่มาใช่ไหม copper nugget ก็ copper nugget ช่างมันเถอะ ไหนไหนไหน ของใหม่อยู่ไหน copper นี่ เอาตัว นี่กล่อง นี่ไงเจอกล่องแล้ว อะชึบ แล้วอันอื่นอยู่ไหนอะ เดี๋ยวผมคุยหาแป๊บก็หมวก copper เกาะม้า copper มีไหมเอาไม่มี เดี๋ยวคุยหาดูแป๊บมีอะไร เดี๋ยวผมซื้อว่ะ อ๋อนึกออกแล้วว่าอยู่ไหนกัน อย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ดี โอเค คอป ไม่ใช่อย่างนี้ copper เออ อ๋อ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีพวกโคมไฟบาร์อะไรพวกนี้นะ ก็ มีแค่นี้ โอเค เอาล่ะ เขาให้มาแค่ประมาณนี้ โอเค วางกล่อง copper แล้วก็วางน้อง copper ก็เลย spawn egg โอเค สวัสดี copper เอาล่ะ โอเค ซึ่งน้องก็คัดแยกได้เลยใช่ปะ อย่างนี้ก็วางอย่างนี้ อย่างเงี้ย ไอ้ออกไป ออกไป เฮ้ย พี่ออกไปไกลหน่อย โอเค ไม่งั้นคนหมอขอทำ สิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ ก่อน ถ้าที่ผมดูมามันก็จะมีพวกโคมไฟ copper คบเพลิง copper ไอนะไอ ตะแกรง copper สักอย่างหนึ่งอะไอ แล้วก็ไออย่างนี้เนี่ย โอเคผมก็ทำบันไดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ โอ้อะไรกัดขาผมเนี่ย โอเค นี่คือพื้นที่สำหรับการ จัดเก็บไอเทมของ เจ้านี่เห็นไหม ผมว่ามันแบบนี้แล้วอาชิป โอเคแล้วผมก็จะเป็นแร่ก็แล้วกันนะ คลิปนี้ก็ทำไม่เล่นนะไม่มีอะไรมากหรอก โอเคก็เอาพวกแร่มา มีกล่องนะ1 2 35โอเคมี5พอดีเป๊ะ อันชิป1อัน ใส่ตรงนี้ อันนี้ก็ใส่ไป1อันอันชิป อันนี้ก็ใส่ไป1อัน เจ็บ อันนี้ก็ใส่ไป1อัน ชิป โอเคผมต้องเอาอีกอันหนึ่งซึ่ง emerald ก็แล้วกันนะ emerald ใส่ไป1อัน อาชิป โอเคแล้วผมก็จะลองอย่างเงี้ยใส่ไปหมดใส่หมดเลยอ่ะชึบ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  โอเคเนาะทำการคัดแยกไอเทมอัตโนมัติแบบนี้เลยซึ่งน้องก็หยิบไปเท่าไหร่เมื่อกี้ โอเคน้องก็จัดเก็บนี้มาดูกันว่าน้องสามารถมีสมองมากพอที่สามารถขึ้นมาเก็บของข้างบนได้หรือเปล่านะทุกคน <laughs> พูดซะแบบ ของ copper ยังเพิ่มมันไม่เยอะแฮะ ชุดเกาะ อุปกรณ์ copper ก็จะดูกันนะว่ามันคืออะไรมีอะไรกันบ้าง ก็จะเห็นจากไอคลิปของ Minecraft แล้วก็อะไรอื่นๆ หรือว่าคนอื่นนะซึ่งโอ้โห น้องเขาแยกแบบ ไหนดูผมผลิตสิ โอเค เรียกกระเทียมดองไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองดูซิว่า อุปกรณ์ copper เป็นยังไงอ่ะ ลืมไปพิทฟู Easy ก็แล้วกันอาชีพ เกมหมดไหน โอเคเข้าเลย พวกฮัสอะ เออโอ้โห เออ มันก็ไม่ดีกว่าเหล็กอะมันแต่ว่าดีกว่าหินอะ โอเค นี่ครับผมอันเลเวลด้วยครับ โอเคเรามาตัดไม้ก่อนทุกคน ไอ้ลูกหมูยังไงเนี่ย โอเคดูของว่าการของ Copper Golem ซิว่าน้องทำอะไรเออ น้องยังคัดลากน้องยังคัดแยกไม่เสร็จนะก็ โอเค โอเค โอเคผมกลายเป็นโหมดสร้างสรรค์แล้ว ซึ่งวิธีการสร้างน้อง Copper Golem ก็ จะรู้นะทุกคนน่าจะรู้แหละ ผมก็รู้ ก็คือโดยต้องวางอีแปะ อย่างนี้แล้วก็อาชีพน้องก็จะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีกล่องแถมมาให้ด้วย ผมก็จะลองสั่งทำให้น้องงั้นเหนื่อยแทบตายนะทุกคน อันนี้คือเหล่าเพชรจำนวนมหาศาลนะน้องคนผมก็ยัดไปให้หมดเลย โอเคเรียบร้อยครับ ขอให้น้องมีความสุข เอาล่ะ วันนี้เรามาทำการทรมาน Copper Golem นะทุกคน โดยการผมจะทำให้มันคัดแยกเฉยๆ ช่างเป็นสิ่งที่ดีซะเหลือเกิน เฮ้ย ตกมาอย่างนี้เถอะพี่ เออ ดี อ่ะจึ๊บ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  จึ๊บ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  อ่ะ เอาให้สุดโกดังคัดแยกนี้ ผมว่าน้องคงยังจนเต็มอ่ะ อ่ะ ตกแต่งหน่อย ตกแต่ง ก็ของ copper ที่เขาเพิ่มเข้ามาตอนนี้ก็ยังไม่เยอะนะสำหรับใน Bedrock ที่เป็น Experiment มันก็จะมีแค่พวก Copper Armor Copper Tool Copper Golem Copper Nugget แค่นี้ ผมอยากได้ Copper Bar Copper Lantern Copper Torch แล้ว เออ Peaceful แป๊บ เออ ไม่ใช่ อันนี้ Peaceful เออ ถ้ามีสลามกระโดดดึงๆ ไม่ใช่แต่ผมรำคาญ โอเคทรมานน้องต่อ โอเค ผมขยายกล่องด้วย ไงด้วยกล่อง จะว่าไปน้องยังไม่ได้คัดแยกเหล็กเลย อันเก่ายังคัดแยกไม่เสร็จ แต่ที่รู้ผมทำให้น้องทรมานต่อ <laughs> นะ ยำยอดกระเทียมดองไปเลย ได้เวลาทำมันแล้ว ไม่ใช่กล่องนี้ เดี๋ยวนะ เพชรมาได้ไงน้อง นี่ โอเคแล้วก็เหมือนน้องแอบใส่หมวกไงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ ดูเหมือนว่าถ้าในกล่องไม่มี ถ้าในกล่องไม่มีแล้วน้องก็จะใส่เข้าไปอะนะ ซึ่งก็แบบ ไง โอเคยัดขยะพวกนี้ใส่เข้าไปเสร็จแล้ว ต่อไปก็ทำการยัดขยะให้น้องไป ของขวัญ <laughs> ซึ่งเราก็สามารถทำน้องมาหลายตัวให้น้องมันช่วยกันขนของได้นะสุด อันนี้คลิปนี้ผมจะมานั่งสร้างปราสาทต่อสุด ให้ เด อย่างนี้ <laughs> เราก็จะมีเครื่องคัดแยกที่อัตโนมัติแบบขั้นสุดยอดนะทุกคนก็ ใครที่จ่ายเขาไม่เป็นระเบียบก็สามารถใช้น้องในการคัดแยกไอเทมได้ และน้องก็จะคัดแยกไอเทมแบบนี้อัตโนมัติ และก็ ทองแดงมันหาง่ายด้วยเท่ากับว่าน้องก็ทำง่าย ก็ถือว่าดีละมั้ง ก็ใช่ดีแหละ แล้วก็ให้น้องมาเดินเล่นเลยได้ แล้วให้น้องทำอะไรแปลกแล้วก็ โอ้โห เอเมทิสหายไปเลย พี่ก็เร็วเกิน ผมก็วางไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ก็วาง อ่ะเจ็บเจ็บเจ็บ ติดกระจกไว้ทำไมก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมขอทดลองวาง ล็อกเรียมหน่อยแล้วกันนะ iron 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 golem spawn egg แบะ ไม่รู้ เฮ้ เห็นก็พูดกันเลยไหม ไม่ใช่ สุดละ แล้วไม่สนใจก็พูดกันเลยไหมเหรอ โอเค ผมไม่สนใจ ผมให้เขาพูดกันเลย มาจัดเก็บอะไรอีกดี อีก2อย่าง เป็นการทรมานน้องแบบ ง่ายๆ เฮ้ย เป็นการแบบ อาชีพ อาชีพ แล้วก็ โอ้โห คัดแยกอะไรแบบนี้เนี่ยแกเนี่ย น้องขึ้นชั้น2บ้างไหมเนี่ย ทอง น้องไม่ขึ้นไปชั้น2เลยเหรอ น้องปกติทำอะไรอยู่ข้างหน้า ไอ้แล้วก็เลยผมไม่สนใจเลย สงสัยน่าจะยังไม่เพิ่มระบบที่เราไอ้แล้วก็เลยมาเอาดอกไม้ปักหัว มันก็เลยมันนะแล้ว อย่างนึงที่ยังใส่คือสามารถเอาป๊อปปี้ยัดใส่หัวน้องได้ไหม โอเคไม่ได้ ก็ช่างเถอะก็ บอกว่าน้องนั้นจะแบบ เฮ้ย อย่าเพิ่งเดินติดกันสิ เฮ้ย แต่ละตัว แล้วคือแบบ พี่ก็จะยืนเดินติดขัดอยู่อย่างนี้นะ เอามานี่ โอเคเนี่ยคือสภาพของไอ้กระเด็มบักนะ เคยสิเฮ้ยกอปเปอร์ แล้วพี่มายืนมุมตรงนี้เต็มเลยเนี่ย โอเคแล้วช่างน้องตรงนี้ไปก่อนแล้วเจอมาโอ้ โอเคช่างมันยังไม่เถอะ แล้วก็ เราดูน้องเอ้ย เลิกบักกันแล้วพี่ เอาล่ะซึ่งน้องก็ทำการอะไรก็ไม่รู้แถวนี้เต็มไปหมดเลยนะ ดูเหมือนน้องอาจหลงทางก็ได้เพราะน้องน่าจะฉลาดไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะทำทางขึ้นให้น้องหน่อยก็แล้วกันอีกทางหนึ่ง เผื่อน้องก็จะหลงทาง <laughs> บ้าอะไรเนี่ย อาจิ๊บ นี่ครับมีทางขึ้นให้แล้ว อ่ะติดรั้วด้วยเป็นไง <laughs> เป็นบ้านนี่แหละ โอเคดูกันว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่กับการที่ทำให้น้อง Copper Golem นั้น แยกของใส่ทั้งหมดที่ผมให้ไป ไหนดูสภาพไปสิ โอ้ยโทษที น้องก็ตุยไม่ น้องไม่ทันตุยหรอมั้ง มั้งนะ ระหว่างนี้เอาจูบล็อกวางหน่อยดีกว่า แฮดดิส วินหัวไหมเนี่ย <laughs> ไหนผมประกอบการหน่อยสิ โอ้ my god เพลง เออ เออ my god โอ้ my god น็อกไปไอ้ชิวชิวชิว ว้าว โอเคพอ ตัดจังหวะ โอเค ซึ่งน้องก็มัวแต่แหกปากอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย โอเค ซึ่ง น้องก็ได้คัดได้ไปเรื่อยอย่างนี้ แต่ผมรู้สึกว่าน้องมันแอบบักๆนิดนึงนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันอะไรหรือเปล่า แต่ทำไมรู้สึกว่าน้องมันบักๆแปลกๆเหมือนน้องเลิกบักแล้วหรือเปล่านะ น่าใช่แหละ เมื่อกี้ยังเดินเกาะ <sighs> บันไดมีให้ลงไม่ลงพี่ พี่จะลงทาง <laughs> คือมันต้องติดรั้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ และ Vibrant Visual ก็ยัง แหลกเหมือนเดิมนะทุกคน โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย พี่ไม่คิดจะ ปรับแก้อะไรมาเลยเหรอ เมื่อไหร่มันจะหายแหลกเนี่ย โอ้ my god มันแหลกเกินไปแล้วผมมาอะไรเนี่ยผมเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ เค อันนี้คือสภาพอะไรไม่ชัวร์แท็บเล็ตปัจจุบันนะทุกคนมันก็จะแบบ เออ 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 ไม่ไหวแล้ว แลก โอ้ย <sighs> เมื่อไหร่จะหายจากเนี้ยมันไม่ชั่วโมแจ้ง ไปพี่เกมมา เมื่อไหร่กันไหนก่อนผมงงอ่ะผมงงมาจากไหน ก็ใครที่ผู้เชี่ยวชาญแล้วรู้ว่ามันแหลกทำไมมันถึงแหลก ก็ฝากบอกผมนะว่าทำไมมันถึงแหลกขนาดนี้ โอ้ย ไม่ไหวแล้วปิดก่อน <laughs> โอ้ย ผมต้องปรับไปไม่ช่วยกากๆอยู่มันก็ได้นะแต่มันไม่ต่างอะไรปกติเลยอะ โอ้ยปรับภาพกากปุ๊บ <laughs> โอ้ยเนาะโอเควันนี้ผมมาทะเลาะกับใบไม่ชัวร์ทุกคน อ้าว ก็ว่าอยู่ในภาพปกติ นี่ไง โอเคผมจะปรับเป็นโลให้หมดเลย โล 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 18% พอ โอเคไหนดูหน่อยซิมันจะ ก็ใช้ได้อันนี้ก็ พอทนนะแต่มันก็แหลกอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยยังปรับอุตส่าห์ปรับโลยังขนาดนี้ มันเกี่ยวกับอะไรกันมันถึงแหลกได้ขนาดนี้ ปรับเวลาแป๊บ โอเคคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากผมก็แค่มาดูน้องเขาบุกเล็บที่คัดแยกของเสร็จสักทีนะ โอเคแล้วผมก็เปลี่ยน ก่อน โอเคแล้วกลับมาลูกตากระแดะเหมือนเดิมนะทุกคนนั่นดูซิว่าน้องคัด คือชาตินี้พี่จะคัดแยกไม่เสร็จใช่ไหม โอเคผมก็ว่าอยู่มันไม่บั๊ก พี่แท้เปลี่ยนที่บั๊กนี่เอง ดีจริงๆ copper golem เนี่ยโอ้ยเนาะ กล่องอยู่ตรงนี้ แล้วพี่ก็เดินจีบกันนู้น แล้วก็ลงไปเจ็บ เออดีเอาล่ะก็ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องจบเพียงนี้นะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ตบมือตบมือตบมือ emote ฟรีๆมันจะกระโดดกระโดดกระโดดเอาล่ะก็ Copper Golem ไอ Experiment นี้เขายังเพิ่มมาไม่ครบอ่ะนะ ก็มันยังเหลือพวกที่ผมเห็นมาก็มีเกาะม้า Copper Lantern Copper Bar Copper Torch อะไรพวกนี้นะ ก็สอนให้รู้ว่า Copper Golem นั้นก็ยังบั๊กอยู่นะทุกคนก็ไม่รู้ว่าทำไมน้องต้องมายืนจุดตรงเดียวกันด้วยนะทุกคนก็ ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน ใครมีความรู้ก็บอกกันได้นะในคอมเมนต์เผื่อผมไม่มีความรู้ทำให้ท่านผู้ชมขัดใจ แต่ผมก็ว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละ experiment ใน Bedrock กันนะ ก็นั่งรอมาตั้งนานกว่าจะได้ลองเจอกับน้องเขาบอกเลมเอาล่ะ บ๊ายบาย